ประมาณนี้ครับ ส่วน Add-on ผมก็จะอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรน่าใช้บ้างนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่สีแดงจนไปถึงสีเทานะครับ สีแดงครับชิ้นแรกนะครับก็คือเศษผลึกสีรุ้งนะครับ ก็คือเมื่อสร้าง biopod ขึ้นมาแล้วจะเผยเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตที่อยู่ในรัศมี 6 เมตร จาก biopod นาน 6 วินาที ก็คือเรา ไอตรงกล้องอะครับ มันถ้าใครอยู่ในรัศมีของกล้องในระยะ 6 เมตรอะจะเห็นออร่าเลยนะครับระยะเวลา 6 วินาทีนั่นเองนะครับ ส่วนตัวสีแดงอันนี้ครับก็คือเมื่อเริ่มเกมมาเครื่องมือของผู้รอดชีวิต ใช้เวลาในการเกิดขึ้นนาน กว่าปกติ 30 วิก็คือไอ EMP นั่นแหละนะครับ แล้วก็ผู้รอดชีวิตทุกคนจะติดสถานจะติดไอหมากฝรั่งครับไอติดเนี่ย slipstream ครับมันคือไอหมากฝรั่งนะผมขอเรียกหมากฝรั่งบางคนจะเรียกตุ่มสิวหรืออะไรก็ได้นะผมขอเรียกหมากฝรั่ง นะครับโอเคครับพูดถึง add-on แดงจบเรียบร้อยแล้วครับก็คือตอนนี้จะเป็น add-on ม่วงนะครับก็คือรูปถ่ายครอบครัวโซมาครับก็คือเซอร์นั่นเองนะครับก็คือเมื่อ ความสามารถตัวนี้ครับก็คือให้สถานะเร่งรีบ 5% หลังจาก teleport slipstream สำเร็จนะครับระยะ overclock ลดลง 20% อันเนี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอ้ยอ๋อผมเข้าใจแล้วสถานะ BKB จะลดลงจะใช้ได้แค่แป๊บเดียวแต่เราจะวิ่งไวขึ้น 5% นะครับโอเคอันนี้เมื่อกี้ตอนแรกผิดนะครับผมจำได้ไอ้ overclock คือสถานะ BKB นะครับจะใช้ได้น้อยลงแต่วิ่งไว 5% นะครับถามว่าดีไหมก็โอเค นะครับเพราะว่ามันไล่คนต่อเนื่องต่อเนื่องไวกว่าแต่แค่ไอการที่เรากระทืบไม้ไวกับ เป็นสถานะ BKB มันก็แค่แป๊บเดียวนั่นเองนะครับได้อย่างเสียอย่างนะครับแล้วก็สีม่วงตัวที่2ครับนะครับก็คือลูกเรือปรากฏกายนะครับก็คือเมื่อผู้รอดชีวิตติดไอหมากฝรั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นจากกล้องจากผู้รอดชีวิตคนอื่นนะครับหรือจากที่เรายิงนะครับคุณจะเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตคนนั้นนาน 8 วินะครับระยะการติด slipstream ระหว่างผู้รอดชีวิตนะครับแต่ละคนจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เมตรครับก็คือติดเชื้อแบบไกลขึ้นนะครับไม่ใช่แบบตัวติดกันอย่างเดียวแล้วตอนนี้เพิ่มก็ขึ้นมา 2 เมตรนั่นเองนะครับประมาณนั้นส่วนเครื่องวินิจฉัยนะครับก็คือออร่าของผู้รอดชีวิตที่ติด EMP เอ้ยที่เก็บ EMP ครับจะปรากฏให้เห็นนานขึ้น 6 วินาทีครับก็คือไอ้ที่ทำลายกล้องนั่นแหละนะครับส่วนตัวนี้ครับเส้นใยพืชต่างถิ่นนะครับก็คือระยะเวลาลงโทษเมื่อ stun เพราะแท่นไม้หลังจาก ไอ้ที่เราติดสถานะ BKB นั่นแหละครับจะลดลง 20% นะครับก็คือเราจะ stun แป๊บเดียวไอเดินหนืดแป๊บเดียวเองครับลดลง 20% นะฮะลดเยอะนะครับผมว่าอันนี้ก็ถือว่าดีนะฮะแต่ถามว่าดีมากไหมก็ไม่ได้ดีมากนะฮะแล้วก็ถึง add-on สีเขียวชิ้นแรกนะครับก็คือถังออกซิเจนใช้แล้วนะครับเมื่อผู้รอดชีวิตโดนหมากฝรั่งนะครับพวกเขาจะหมดกำลังนาน 6 วินาทีนะครับก็คือเขาต้องอยู่เฉยๆนะแต่ถ้าเขาวิ่งต่อเนื่องจะไม่ลดส่วน สีเขียวชิ้นที่2ครับก็คือสายพยุงชีพนะครับเมื่อผู้รอดชีวิตที่ขจัด หมากฝรั่งนะครับไปแล้วจะกรีดร้องทำให้การกระทำใดๆที่ทำอยู่ก็ต้องสะดุดลงนะครับก็คือเหมือนไอ้แดงอะจำได้ไหมเวลาแกะไอ้แดงเสร็จปุ๊บอะมันจะยืนนิ่งแป๊บหนึ่งอันนี้เหมือนกันครับก็คือสะดุดแป๊บหนึ่งครับประมาณนั้นนะครับส่วนสีเขียวชิ้นที่3ครับก็คือสเปรย์สัมผัสพิเศษนะครับก็คือเมื่อผู้รอดชีวิตถูกหมากฝรั่งนะครับพวกเขาจะได้ยินเสียงรัศมีความน่ากลัวราวกับคุณอยู่ใกล้ๆอ๋อก็คือเสียงหัวใจเต้นตลอดเวลานะฮะคนที่ติดหมากฝรั่งนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มาถึงตัวที่ 4 ครับ ก็คือเครื่องปั่นไฟโฮโลแกรมครับ ก็คือหลังจากที่ teleport นะครับ จาก biopod นะครับ ผู้รอดชีวิตจะติดเอฟเฟกต์สถานะไม่รู้ตัวเป็นเวลา 60 วินาทีครับ ก็คือ warp จากกล้องนะครับ ไม่ใช่ warp จากมือนะครับ จะถึงจะติดสถานะนี้นะครับ ก็มาถึงสีเขียวชิ้นสุดท้ายก็คือเจลนาโนนะครับ machine นะครับ หลังจาก หมากฝรั่งอะไรนะ ยิงหมากฝรั่งสำเร็จนะครับ การโจมตีสำเร็จใน 10 วินาทีถัดไปจะทำให้ติดสถานะผุพังนาน 30 วินาทีนะครับ สถานะผุพังจะขัดขวางไม่ให้รักษาผู้รอดชีวิต ได้นะครับ ก็คือฮิวตัวเองไม่ได้นั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับ แต่คือ เราต้องให้เขาติดกล้อง แล้วก็ภายใน 10 วินาทีนั้น คือเราต้องตีเขาให้ได้นั่นเองนะครับ เราจะติดปากฝรั่งแบบไหนก็ตามนะครับ หรือ warp อยู่ประมาณนั้นปะผมก็ยังพออ่านอยู่แต่เห็นปะ slipstream สำเร็จเนี่ยเฮ้ย warp ปะเออ warp อัดใส่แล้วต้องตีให้โดนเออผมว่าน่าจะอันนี้น่าจะถูกแล้ว นะครับ แล้วก็ add-on สีเหลืองชิ้นแรกครับคือซากถูกเผานะครับ เมื่อผู้รอดชีวิตได้รับผลจาก slipstream นะครับชั่วขณะจะติดสถานะตาบอดนะครับสถานะตาบอดจะถูกขัดขวางไม่ให้ผู้รอดชีวิตเห็นออร่านะครับ แต่ถ้าไอ้หมากฝรั่งหายก็น่าจะปกตินั่นเองนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็สีเหลืองชิ้นที่2ครับก็คือเครื่องวินิจฉัยนะครับ ก็คือหลังจาก teleport slipstream สำเร็จนะครับ การโจมตีของคุณจะทำให้ติดเอฟเฟกต์สถานะเวอะหวะจนกว่าผู้รอดชีวิตจะรักษาหายดีนะครับ ก็คือติดสถานะหัวหมูนะครับ ก็ฮิวนานขึ้น 25%นั่นเองนะครับ ส่วนสีเหลืองชิ้นต่อไปครับ ก็คือ เซนเซอร์อัลตราโซนิกครับ ก็คือหลังจากผ่านไป 0.5 วินาที คุณสามารถได้ยินเสียงทั้งหมดผ่านทาง biopod ก็คือกล้องครับ ปกติแล้วถ้าเรามองอ่ะเราจะไม่ได้เสียงปั่นไฟไม่ได้เสียงอะไรเลย แต่ถ้าใส่ add-on นี้มาปุ๊บอะต้องมองกล้องสักพักหนึ่งปุ๊บถึงจะได้ยินเสียงนั่นเองนะครับ ว่าเอ้ยเซอร์วิ่งหรือเปล่าเซอร์ปั่นไฟหรือเปล่าหรือเซอร์ฮิลเงี้ยครับ ประมาณนั้นครับ แล้วก็สีเหลืองรองท้ายก็คือแขน Android ครับ ระยะติด slipstream ครับ ระหว่างผู้รอดชีวิตแต่ละคนจะเพิ่มขึ้น 2 เมตรครับ ก็คือติดเชื้อครับ เข้าใจใช่ไหมที่ผมบอกว่าหมากฝรั่งมันมีการติดเชื้อถ้าอยู่ใกล้เกินไปนะครับ ก็จบเรียบร้อยครับใช่ไหมจบแล้วครับอ้าวยังปะอ๋อแล้วก็เหลือสีเหลืองชิ้นท้ายครับ ก็คือ cryogel ครับ slipstream แพร่ไปในหมู่ผู้รอดชีวิตเร็วขึ้น 25%ครับ ก็อันนี้น่าจะยิงปะยิงติดหมากฝรั่งเร็วขึ้น 25%ครับ อันนี้ดีครับ อันนี้ถือว่าดีครับ ที่เกี่ยวกับการยิงหรือการสร้างกล้องเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้ดีมากนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าใส่มาก็โอเคครับ แล้วก็มาถึง add-on สีเทาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ แล้วก็ add-on สีเทาชิ้นแรกนะครับ ก็คือถุงมือเบสบอลของเด็กนะครับ ระยะเวลาของโหมด Overclock เพิ่มขึ้น 15%นะครับ ก็คือ BKB นานขึ้นนะฮะเหมือน PD กดหลังแข็งอะนะครับ นานขึ้น แล้วก็มาถึงสีเทาชิ้นต่อไปครับ ก็คือน้ำมวลหนักนะครับ ระยะในการมองเห็นของหีบเครื่องมือสำหรับผู้รอดชีวิตลดลง 8 เมตรครับ ก็คือมองเห็น EMP ยากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มาถึงตัวต่อไปครับก็คือรหัสรักษาความปลอดภัยชำรุดครับ ก็คือ เวลาในการ reboot เมื่อ EMP ส่งผลกระทบต่อ Biopod ที่กำลังจับตามองอยู่ลดลง 40% นะครับ ก็คือใส่มาปุ๊บอะมันเรากด EMP ปุ๊บมันจะไม่พังทันที มันจะพังช้านิดนึงนะครับ ถึงจะพังนะฮะประมาณนั้นถือว่าดีครับ add-on ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาถึงตัวต่อไปครับ ก็คือสารโภชนาการข้นนะครับ ก็คือได้ Biopod เพิ่มขึ้น 2 อันนะครับ ก็คือกล้อง 2 ตัวเลย อันนี้ดีโคตรดีผมแนะนำเลยว่าเอามา เพราะว่าปกติแล้วกล้องเกมนึงมันจะมีทั้งหมด 8 ตัว ใส่อันนี้มาทั้งหมดมี 10 ตัวนะครับ อันนี้แนะนำว่าเอามาประมาณนี้ครับผมก็อธิบายความสามารถไปแล้ว แล้วก็ add-on เรียบร้อยแล้วครับความสามารถ add-on ครบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูกันครับ มาแล้วปุ๊บปิดตัว กระตุก ปรับภาพ ultra ด้วยไอ้ซาด แดกเลยครับน้องๆ ขอบคุณสำหรับค่าเทอมครับฟู่ดิเสียงเลย
ขอฮิลบิลลิกรับกระทืบพวก 3% ให้จมดินมิดเลยความแค้นฝังลึกไปถึงวิญญาณ
โอ้โหไม่ใช่กระดูกเหรอ วิญญาณเลย ได้ครับ ต้องเล่นแบบเหมือนโดนนะแบบคือพยายามหามุมกล้องวางให้ดีเว้ย เพราะว่ามันจะมีบางมุมที่แบบว่าเซอร์ยังปั่นได้ครับ โดนไปแล้วหนึ่ง นี่กัน กูให้มึงเปิดกล่องเหรอไอสัตว์ เดี๋ยว warp อัดครับ warp อัด ดีจ้า ดีจ้า รอทำไมจ้ารอพี่ทำไมจ้า เรียบร้อยครับล้มแล้ว นี่มีการพูดด้วยครับ เป็นตัวละครที่พูดเยอะมากๆครับตัวเนี้ย มุมซ้ายบนเป็นแง่งๆมันคืออะไรครับเป็น skin ครับ เป็น skin โง่ๆเฉย ไม่มีใครปั่นครับ นู่นนะ ที่จริงมันสลับกล้องก็ได้นะแต่มันสลับแบบผ่านมุมมองกล้องครับมันไอเลนกล้องมันจะเปลี่ยนครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมอะ โอ้โอ้กระตุกอะไรเนี่ยด่าน นี่แล้วกัน ไม่ต้องวางสูงอะไรก็ได้นะมันไม่เกี่ยวเลยครับการวางสูงอะนะครับวางระดับไหนแม่งก็ แพนกล้องง่ายครับ เจอละ ดีจ้ะ รอระยะ อ๋อ ไม่ไปไหนอะ โอเคไม่มีครับ Thank you เอ้ย มึงใช้ขวดเหรอ5 วิเองยังใช้อีกเหรอ5 วิก็เอา5 วิก็เอากูก็เอามึงเหมือนกันแค่นั้นแหละ ตัวมันกากครับแต่มันได้สนุกดีครับมันกล้องวงจรปิดมันสนุกอะเข้าใจปะ อัศวินนะมันจะสนุกต่อเมื่อคือลูกน้องตีไงบางทีลูกน้องแม่งก็ครับ โอ้ติด EMP ครับ นะครับถ้าเวลาเราเล่นกล้องใกล้ๆคนโดนแขวนมันจะเป็นไงครับ วิธีการแก้โดน EMP ก็ง่ายๆครับเห็นปะมันช็อตใช่ไหมเนี่ยก็ ล้างจบล้างจบ เรียบร้อยครับโอ้โห ด่านโคตรดี ต้องมีบางตาที่ผมต้องเอาโมดีไปบ้างแล้วล่ะจริงเพราะว่ายังไม่ได้ทำรีวิวเลยอะ เพราะว่ามัวแต่เล่นแบบ โอเคครับ เจอละ แผนกล้องไว้ครับ เนี่ย เฮ้ยกระตุกอะไรอะ โอ้โหกระตุกจังบ่อยแมปอะไรครับเนี่ย ต้องให้ตกเฟสครับ EMP อะ แต่เห็นคนเดินอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแก้ง่ายครับ ตัว EMP เนี่ยวางใหม่จบละ วิธีการแก้ EMP ง่ายๆครับ แต่มันก็แค่เสียเวลาหน่อยนึง ดีกว่ารอ cooldown มันนานมากไง มีการบล็อกครับ อันนี้มัน Dead Hard ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันยังไม่โดนแขวนเลย โดนไปก่อนหนึ่งลูก อ้าวติดเชื้อครับอยู่ใกล้กันเนี่ย อุ้ยกระตุกโอ้โหแมป DE Sport กูวาร์ปตัวกูแข่งนะตัวกูแข่งนะตัวกูแข่งนะเปไม้ไปก็ล้มอ่ะแค่นั้นแหละ เราสอบขาวแขวนไปแล้วเนาะครับเปลี่ยนเป็นเสาปกติแล้ว ตรงสองคนครับ ตรงให้คนหนึ่งโอเค ปล่อยไปครับ เราต้องโซนเครื่อง เหมือนเล่นโดนหน่อยๆ แต่ถามว่าโดนดีกว่าไหม โดนเก่งกว่าเยอะนะครับ ถ้ามอง ขอไมเคิลอีกนะ ถ้ามองครับ แบบ stalker ของแท้อะพี่ เอายังไง กู warp แค่นั้นแหละ <laughs> ราชาโป ดีจ้า กล้องผมมันมองเห็นนะเด้ หางตา หางตา you know หางตา นี่แหละผลประสบการณ์เก็บเกี่ยวเล่นตั้งแต่9โมง ยัน5โมงอ่ะเอ้ย4โมงมั้ง ผมเลิกเล่นตอน4โมงครับ เล่นจนจุติน่าจะนำสุดในของเกมละ แต่ใกล้จุติ3แล้วครับ ผมเล่นอ่ะ ผมเลยว่ามั่นใจมากว่ากูเก่งที่สุดในเซิร์ฟแล้วไอ้เหี้ย พอกูเล่นแล้วกูพัฒนาเรื่อยๆไง ไม่ใช่เล่นเอาไปวันๆนะน้องนะ ใช่ไหมน้อง เอาติดอย่างนี้ ติดหิน วิ่งไปแล้ว ผมเก็บหมดอะเพราะว่า ไม่สนครับ เอาหมาฝรั่งติดไปหน่อยไหม ติดหมาฝรั่งไปหน่อยไป แล้วผมก็จะได้ยิงง่ายๆไง ผมด่าครับ โอ้ยไม่ถึง อุ้ย อุ้ย ทำไมยิงว้าไปมันใกล้กว่าตั้งกล้องวงจรปิดวะ เดี๋ยวพูดดีจะนอน มึงก็ปิดไลท์กูไอ้ควายทัด เราจะนอนไปดูไลฟ์อื่น มึงโดน FC กูนัวแค่แหละ มึงโดน FC กูนัวไป ที่นี่ไม่ต้องการมึงไป ไอ้บิด stream คนอื่นเขา กดไลค์ฟังที่เขาพูด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้เพื่อนผม แต่มันแย่ผิดคนไง แย่ FC ที่ผมรักไง ใช่ไหม เรียบร้อย ทัดโดนนัว ทัดโดน FC ผมนัวแค่นั้นแหละ โดน โดน มึ <laughs> งโดน เล่นผิดคนเหรอ มึงเล่นผิดคนเหรอ เอาคนอื่นบ้างครับ เอาอุ้ย กระโดดเบา วางกล้องก็ได้ครับ เพราะเรามี add-on เพิ่มกล้องมาทั้ง2ตัว เอ้า ไอ้เหี้ยกล้องไม่ออก ดีจริงเกมดี กล้องแม่งเวอร์มากครับ มันใน BC หักไม่ได้ขนาดนี้นะ จริง ผมกล้าพูดเลย เรียบร้อยครับ แล้วก็ เตรียม โอ้ ไม่ต้อง teleport ดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีเซส เพราะมัน warp ไปก็เท่านั้นครับ ระยะมันก็เท่าเดิมอะถ้าเรา warp อะ อันนี้ไกลหน่อยหนึ่งอ่ะว้าวครับ พี่มาแล้วน้องบ่าวพี่มาแล้วน้องบ่าว อะเฮ้ยหลังเป็นอะไร ไอ้เฮียกูนึกว่ากูเล่นฮอนหลังพีเดเตอร์วะเนี่ยหรือหลังอามาดอน ตั๊กแตนเมาแมวใช่แล้ว พลังตั๊กแตนตัวนี้ก็คือ ผมรู้สึกคนเดียวหรือเปล่าว่าเวลตัวละครว่าเวลของตัวทำไมครับขึ้นง่ายครับเพราะว่าแต้มมันเกิน32,000แล้ว มันเลยขึ้นง่ายมาก เนี่ยตามจริงมันสลับกล้องอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนเนี่ยให้ดูครับ มันสลับอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยเห็นปะมันสลับอย่างนี้ได้เลยแต่มันต้องเปลี่ยนมุมมองกล้องครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเนี่ยผมต้องการให้มันกล้องมามองเนี่ย เข้าใจใช่ปะแบบมองเครื่องเลยอ่ะเนี่ยเห็นปะมันต้องมองเครื่องนะครับถึงมันจะดี เนี่ยเห็นปะผมสลับกล้องไงผมเลย กล้องมันเลยเปลี่ยนครับ ผมเลยแบบพยายามเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดดีกว่าครับเพราะว่ามันจะได้กล้องที่เราตามที่เราต้องการเนี่ยผมว่าอย่างนั้นสะดวกกว่า กระโดดดิ เออโดดสวยมาก ติดกล้องครับ เนี่ยเล่นชิวๆครับ ไม่ต้องก็ได้เพราะว่าระยะน่าจะถึง มองอะไร โต้มันเหมือนโต้หน่อยๆครับแต่มันเล่นยากกว่าและก็โดนเก่งกว่า วับ หมายแต่แค่นั้นแหละ ติดหนึ่งหน่อยนึงครับ แต่คือมันก็คือระยะที่เราสามารถตีได้ชิวๆอะ อยากเห็นพี่เฟิร์สร้องเพลงอ่ะเฮ้ยกูว่าใช่มากับพี่บอสใช่ไหมคนนี้ <laughs> donate มาน้องแค่น้อง donate มาพี่ครับ มันอัปเดตแล้วกระตุกใช่ผมก็กระตุกครับ เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องความสามารถแล้วกันนะครับ แต่จะไม่ได้อ่านตามที่เขากำหนดนะอันนี้คือแบบเล่นจริงๆตั้งแต่ PC ยันมือถืออ่ะกูเล่นแต่เช้าอ่ะไอ้เหี้ยกูเล่นจนถึงเย็นอ่ะ กูไม่โอ้อวดหรอกกูเล่นแต่ในคอมไอ้เหี้ยกูนี่กูซ้อมของจริงเลยเฮ้ยคนอยู่ในบ้านปะไม่ขี่รอยเท้านี่ไง กูว่า <laughs> นี่ยอ ตัวไม่ค่อยเก่งครับแต่มันเล่นสนุกดี เจอคนบล็อกเก่งๆคือจบเลยแบบบล็อก EMP ได้อะไรเงี้ย คือคนไอตัวเนี้ยมันแพ้จุก2ตัว2คนอะ โดยที่แบบว่ามี EMP ด้วย เจ้าเนี่ยเมกับเป้าเฮ้ยไอสัตว์กูตุ๊กตาขยับ <laughs> ถ้ำมองเหมือนที่พี่บี้บอกว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันยิ่งกว่าถ้ำมองอย่างพี่บี้ดูอยู่เปล่าไม่รู้ผมรู้ว่าตัวนั้นนะทำเป็นไม่เห็นนะว่าอยู่ไหน ทำเป็นมองทั่วๆ อยู่ไหนวะ เอ อยู่ไหนวะ อยู่นี่เปล่าวะอ่ะก่อน กูเห็นมึงไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ยคิดว่ากูไม่เห็นเหรอกูเห็นตั้งแต่ในกล้องแล้วน้องพี่ให้ตัวนี้อยู่ tier อะไรครับ tier B ครับ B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  ชอบว่ะแอบตุ๊กตาเนี่ย แล้วก็ปั๊มคะแนนครับ ปั๊มคะแนนครับ มันยิงรัวๆ ปั๊มครับ4 ครั้ง100อะ มันไม่ได้ warp แล้วตีได้เลยเหมือนเทคนะใช่ครับ มันต้องรอสักครู่สักใหญ่เลยครับ สักครู่แบบใหญ่ๆเลยครับ แต่ผมไปดูเทคนิคต่างชาติมามันมี perk หนึ่งน่าสนใจมากแต่มันตอนนี้มันยังไม่ได้ buff ไงเหมือนใน PC ก็คือไอ้ perk ที่ปัดเครื่องเสร็จอะแล้วมันง้างไกลอะอันนั้นอะ ไอเอเลี่ยนไอเฮียเนี่ยเล่นได้เว้ยเพราะว่าลามุดอะแล้วแบบว่าไม้แตกไงปะมันสามารถง้างแบบไกลแล้วแบบตั๊กแตนอะ เนี่ย เฮีย แบบ combo ดีจัดอะนะฮะ แต้ม40,000เห็นปะมันเลย up เวลง่ายครับผมจะจุติ3อะเนี่ย